เป็น
หน่อไม้
หน่อไม้เป็นแล้ววันนี้พาไปให้ไรนี่ไม่แต่โตไม่จัดเจนดีนี่ พาไปให้ไรนี่ปะเนี้ยยายเย็นโอ้โห
ให้ไอ้เลยตอบไม่
พาไปห้าไอไร
ห้าหน่อไม้
หน่อไม้เราก็มันอยู่ตรงไหน
โอ้เดี๋ยวใจคล่อง
เอาตามไปใช่ไหมตามไปใช่ไหม
โอ้
โอเคได้ได้ยูทูบเบอร์วัย86 ปีค่ะ ค่ะเขาว่าอยากดังในโซเชียลสักนิดก็นั่นแหละ
อยากดังเลย
อยากดังก็ <laughs> โอเคโอเค ไปเล่ว่าอย่ายืนแกหน่อไม้เป็นปื้อว่าหน่อไม้มันอยู่ตรงไหนนะ
ไปว่าน
หน่อไม้ไปอะไรนะ
หมายไปว่านนี่
ไปว่าน
ไม่ใช่ไปซุ้งไม่ใช่ไปที่ซุกไม่ใช่ไปเอิญ
อ๋อ
ไม่ใช่ไปกันคือนี่หน่อไม้ไปว่าน
ร้อยแม่กันแล้ว
โอ้ยเลยไม่ใช่มันลื่น
ไม่ใช่มันลื่นกันเนาะเดินไปกระดูก
ตมชัดเลยดินน้ำโอ้ไปง่ายหน่อไม้
เอาปลามาแล้ว
โอ้ไปควันกันนี่ชี้แต่เดียวนะ ยังไงคะน้องไหน โอ้ย
<laughs> ค่อยๆเลยนะควันกับควัน ควันไหมปะควันโนควันโนไม้ โนไม้ กับนิวชี
ก็กินกับนอนตา
อืม
นี่บ้านแม่ตามไปเลย
นี่บ้านอาค่ะ บ้านอา ลูกเจ้าของยานี่แหละ อ่ะไป อ่ะยูทูบเบอร์กำลัง มวดปลาตุ้งอยู่ อ๋อ โอ้ยโอ้ยเดินไปกันอ๋อ
โอ้เลยแต่มันกินวันเลยนะไม่นานหนาเกิน หนาโค้ง
โอ้ย
เดินมาแค่นี้แล้วเหรอ
อ่ะถึงเลย อันนี้ จ่ายอยู่จ่ายโครงพอดีนะ
ใจกลองหน่อไม้
อ่ะ นอนได้ปะ เออนอนข้าง
เอ้ไม่รู้ไอ้ผม
แค่คนไหนเราก็มาเบี้ยเลยก่อนนายไม่ต้องเลยหมอนเจ๊มาช่วยแบบ
ๆนอยไรโน่โน่
มาไปว่าเนี่ย
ไปว่าเหมือนกัน
ซึ่ง ไอ้พวก
เพื่อนๆค่ะ
เล่นนี่ตรงรถ
เพื่อนๆค่ะ
ใจด้วย
โอ้มีจริงนะแกพามาได้เก็บหน่อไม้จริงแหละ
เดี๋ยว
อันคุณอารีค่ะ เจนี่
เฉย
เจียดเยือน
ไม่ต้องมาโจ้หน่อไม้ ปลาหน่อไม้ก็มาฟันหน่อไม้ หน่อปลามันจ้ะ
ศีรษะติดเองเรือไอ้ล้านตาม
แหนไงนี่
อ๋อ ออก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 
เออตรงนั้น
ไงราดลงไปนะ
ที่ราดลงไปเจอนะ
สาธิตโอ้86 ปีค่ะ86 ปีจ้ะ ไม่หยุดทีเดียว ยูทูบเบอร์ราดค่ะเอ้ย ตะกองราดแล้วค่ะ โอ้มันราดลงไปนะ
นู่ นู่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 การเหล่านู่คนนี้
โอเคโอเค
มาหมดตั้งทำน้องวันนี้
ไม่ นู่นู่ไม่ได้ นี่
น้องในต้องมันนานกินด้วยน้องนอนมากินด้วยมันนะ
น้องเล็ก กดได้นะ
เอาลึกๆนิดไหมเต้าวะ
ได้ก้องปลาได้นุ่นลงไปแน่คุณได้เชื่อมอยู่หลังแล้วก็จะเล่นละ ปลาทำหน่อไม้ก็
เออหลงบ้านั่นบอกมันเดิน
ผมใจตัวไหนเลยดูเลยมันขึ้นตุบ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 นี่
อันนี้ไม่ใช่ผาทำหน่อไม้เหรอ
มาจ่ายเลยไอ้นู่นปแย่งปนี้เกลียบห้ามกลัวกลัวไปเลยนี่
ค่อยไม่เอากับข้องไหนเต้าไปที่นี่ไอ้
หาไม่น้องเลยไม่เอามาคืน
ค่อยเอา ตีเทงหน่อไม้เชื่อมเทงหน่อไม้ของเต้าเอามาคืนกันเว้อ
ไม่ใช่ปลาไปก็จ้างปลากันเว้ย
เออ โอ้ เต้าเยือนวัย82นะคะ
เนี่ยได้เตี้ยปันนี้ก็ปลูดปลูดปลูดไปที่ได้ฮักพวกอันนี้
โอ้
ที่ไหนบอกตะละสิ
ยตายช้าไปเลย
ไอ้นี่ปลาเดี๋ยวเฉย
อันนี้เอาเชื่อมเลย จับเลย
โอเคพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่ฮักจ้ะ
มา
เสียบ
เอาออกมาตาเดือดลั่นทำเอง ลั่นต่ำโตฮักโตไปแล้วแหละ
เนี่ยสั่งชื่อ ชื่อ ชื่อชื่อแบบนี้
มาตาเดือดลั่นต่ำโตเอง
เอา
มา เออแคบแล้วแล้วนะ แล้วก็ยกที่
ต้มไปไหนก่อน
นี่ตา
เอาปลาแย่งแย่ง ฟังหน่อยมา ฟังหน่อย เดี๋ยวจ้ามาที่ให้
ตื้อแบบนี้นะ มาตื้อได้มาแล้วค่ะโน่ ใหม่ไปว่าน เดี๋ยว เก็บใส่ ในโซ่ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวไปเอากออื่นลาว กอเนียน เสร็จแล้ว เอ้ย นักตังฮิตแหละ อ่ะ แกเดินข้าวไปแล้วค่ะแกเดินข้าวไปแล้วค่ะทุกคน มีไหมแม่เท้า
นี่ ไอ้นี่ก็หายเนาะยาวเลย
เออ
นั่นเลยที่เป็นล่ำเลยนั่นเลย ไม่ได้เรื่อง
ต้องมุดเข้าไปค่ะทุกคนเราต้องมุดเข้ามาค่ะเราต้องมุดเข้ามาแล้ว
อืม
โอ้เอาในถุงไหมอะแม่เท้า
นี่ยังอยู่นี่
โอ้ยมันเก๋หรือไม่อะแม่เท้า
เอาที่โอ๊ตมาแน่
อ๋อโอเคแม่เท้า โอ้ยระวังนะระวังนะ
ลุงไปเลย
เดี๋ยวลาดลงไปไหม
ลุงไปยิงกล้องนะ
ไม่ตรงลาดลงไปเองไหมอ๋อเดี๋ยวเอาจริงเร็วเอาจริงเร็วค่ะ
เอา
ได้มาอีกหนึ่งลำค่ะ
เอาไป
เอาไป
เลยมา
ตาเวอ
ซ้ำนอแหละ
ได้ซ้ำเนาะแล้วเออ
อืม
เอาเลยไหม
โอ้ไม่รู้ทำช่วยรู้นะดูอย่างรู้มาก
โอ้ ไม่รู้อย่างเลยไหมโอเค
นี่ตอนนี้ หัวตอนนี้
เอาตีอ่อนๆ เอาแต่ช่วงบนมันเหรอ
เออน่ายาวตรงให้ถ่วงบื้น
น้องยาต้องเอาแต่ช่วงบน
โอนเลยนั่น สวยชอบอ๋อไม่เอาชอบไหม
ก็เราค่อยเดินเอาไปใช่เลยถ้าตรงนั้นเราตื้อนึกมันนักไม้อะ
มาอ๋อมาตาตึงเราไปต่างโน้แต่นี่
โอเคได้รับคำสั่ง
จะเลยใจไปล่างงาน
รับคำสั่งค่ะ เดี๋ยวไปเอา
เออ ชอบอ่ะตา
จ้าทราบแล้วจ้า
เล่นนอกอื่นล่ะ
ซื้อกันได้ส่ง ฟังอันนี้เลยไหมวะ
เนี่ยเลย เป็นตัวปล่อยมาเรา เอาไม่เลย ดูเลยดูจอมขึ้นล่ำเลยนะ มันเจ้าหน่อย
อันนี้ นอสู้
นกไม่ได้ปล่อยมา
ใส่ซอบค่ะทุกคน ใส่ซอบแบบว่า
แล้วใจดีข้างอีกข้าง
ใครทาง
ข้างนี้
เองขยันนะ
เนี่ยข้าง
โอ้ พอแล้วตาพอแล้วตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวพัดลงไปในกล่องพอแล้วแล้วตาเออ นะ
ไป
ไปทางฝั่งไหนคะ
นั่นในเดินไปโก้งค่ะ
เออเดิน
ว่าไม่ป้อยอยู่
เดินเลยทางกันนะเดินเบาๆเดินช้าๆ
ตามนอกพอแล้วมั้ย
พอแล้วไหมอะพอแล้วไหม
เดี๋ยวมึงอะไรแรกมึงแรกโดมาอ่ะ
เอาสักทีนอกก็ได้
นี่ถ้าปอกก็เอาถ้าไม่ปอกก็อย่างเอาจ้ะ วันของลี่นั่น ให้เขาไปกินกัน
มีน้ำใจเราเลย ให้ใครไปกินเลย
อ่ะเป็นเจ้าต่างบ้านเขา ง่ายก็ไปกินกินเลยนะวายแต่ได้มันขึ้นลำโรคอีตาย เออนั่นนั่นเดี๋ยวเจ๊แบบควันมันได้ของลุยเลย เจ๊ป่วยนี่
ฝากถึงคนเอาที่เอาเสียม กล้องแม่เต้าไปนะเอาแม่เต้าฝากนิดใครเอาเสียมกล้องแม่เต้าไป
มีปลาแหลมเลี่ยมมัน
บอก เออปลาเล่มเลียมาเนี่ยก็เรียกว่า
ไม่ใจเป็น มันจะเป็นงอเป็นไรอันนี้เลี่ยมเลี่ยม
เออมันเรียกว่าเสียมเอาหั่นมาบอกสักนิดนึงว่าให้เขาเอามาปั่นปื้อ
ให้มัน แรงตับไก่
ให้เขามา
เอาไม้แต่
เออ
ปั่นเรือเอามาให้ดิ
เอามาให้ดิ
ต่างดำต่างติดอยู่แล้วนี่ปลาแหลมเลี่ยมมัน
ขอร้องไหมขอร้องไหม
เออ
ขอร้องไหม
ก็รองได้
ขอร้องให้เขาเอามาให้
เอามาไหน
<laughs> ใครที่เอาเสียมของเตาเยือนไปนะ
แล้วมันแรงตับไก่อะ
แลกกับคนที่เอาเสียมของเตาเยือนไปเลย
ลุงมันน้ำมันไหม
ไม่รู้ใครที่นะ
แต่วันนั้นน้ำมันเอาไปที่เอา
เอน้ำมันเออน้ำมันเออน้ำมันเอาไปไหมเล่า
เติมเลยน้ำมันเติมเลยไปเอา
เออไข่เสิร์ฟที่น้ำมันโดไหมไม่รู้แต่น้ำมันโดช่วยตานเสียไม่เตาเยือนที่นะ
ปลาเลี่ยมปลาเลี่ยม
ป่าเลียมป่าเลียมป่าเลียมได้ได้ได้
ปลาเลี่ยมกู ไว้แกงหน่อไม้กู
ป่าเลียมป่าเลียม โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้เต้าเยือนป่าไม่เต้าเยือนป่ามา
จุบหน่อไม้
ห้า หน่อไม้กลางริมห้วยที่
อ๋อเนี่ยหน่อ
ในช่วงนี้แหละ
นี่เขาเอาตีแกงหน่อไม้ปลาแล่ม
อ๋อได้ได้
แล่มตีแกงหน่อไม้ก็เอาไปเที่ย
เออได้ได้ได้โอเค
มันรำคาญนี้
รับทราบนะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะไม้ค่ะ แม่กำลัง ปอกหน่อไม้ค่ะหน่อไม้แบบหน่อไผ่ว่าน ถึงกันนี้เอาไปทำอะไรอะแม่หลังจากนี้เสร็จ
ว่านดงก็ได้
เอาไปดอง
ปัดก็ได้
ต้องแต่ว่าเราต้มกันก่อนไหมอะ
ไอ้เกดงมันดงรสรสเลยแต่ว่าเตเกต้มเตไวปัดมันก็ต้ม
อ๋อ เราเอาไปเต้า
ต้มก็ได้ปัดก็ได้ ต้มกับหมูก็ได้
ต้มกับหมู
นี่นอกปนี้กว้านต้องต้มกับหมู
น้องปันนีนะคะเพื่อนๆ
ต้มกับก้าหมู
ต้มกับข้าวหมูแม่ว่าต้องข้าวหมูพอร้อย
เนี่ยต้มกับก้าหมูแต่นอกปนี้ดง
ปันเนี่ยเออนะ เดี๋ยว เล่เพื่อนๆเล่เมโปก วัวจ่าวันเล่ยา เมเต้าเยือนไปเก็บมาแล้วเตื้อวันเย็นเล่ เมพัน วิธีการทำไม่ใช่ทุกคนก็ทำเป็นแล้วเมื่อลูกพายนี่อยากทำไม่เป็นที่ เราเอากาบมันออก เราต้องเฉน้ำหรือเฉเกลือได้ไหมแม่
ไม่แม่ไม่เจเลยนี่ กว้านเลยครับ ดงก็ดงเลยเตื้อตีแกว่าจะไหวไหวต้ม
อ๋อเอาไว้พัด
ก็ต้องต้มไว้เลย ตีไหวปัดอันต้องต้มไว้เลยไหวปัดไหวเก่ง
ค่ะ ค่ะแม่กำลังโปกอยู่นะ เราตรงมุ่นปันนี้นะคะเพื่อนๆ <laughs> มาแล้ว
โอ้ยมั่งเนี่ยได้ปะอยู่มั่ง
เดี๋ยวนี้ไปเจ
นี่ตำมาต้มจุ่ม
หั่นกัน ตรงนั้นมันเก๋อ๋อมันเก๋ ปลายมันเก๋ไหมวะ
โคตรเนี่ยนะ
อ๋อนี่ปลายมันอยู่ตรงนี้ <laughs> โคตรมันค่ะก็โตดเป็นเพื่อน ทำอะไร ทำการถ่ายทำแบบชัดเจนนิด เอาไปตัดโป๊ะ นี่เห็นชัดเลย
งานดม
เป็นเสี้ยนไหมไม่รู้ไหม
ไม่เป็น เนี่ย
อ๋อต้มจุ่มน้ำชุบ
ต้มจุ่มก็ได้ดองก็ได้แต่ว่าดองกว้านให้กาดไอ้นี่ ต้มจุ่ม ไม่กว้านกาด ก๋วยชี้เวลาต้มได้เลย
ตามสร้างงานได้ไหมเรา
เออเดี๋ยวปั้นกัน ไปแบ่งปีน้องแล้ว
<laughs> ดีได้บุญ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ปกเสร็จแล้ว นะคะ
อันนี้เดี๋ยวรับไว้ปัด อันนี้โดง
ไผ่ว่านกับไผ่ตรง มันต่างกันตรงไหนไม่รู้นะพันธุ์มัน
ไปตรงมันย่อยว่าถึงมันแน่นเนื้อมันแน่นเนื้อมันกลนแบบกัน
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้มเด็ดแบ่งให้เพื่อนกันเลย
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
<laughs> ค่ะ
ก็โจก
ค่ะ
ต้มจุ่ม
เนี่ยปามดู
กว้านต้มตึงอาจุ่มต่ำต้มจุ่มต่ำน้ำจุ่มเนี่ยก็โจก
อ่า เนี่ย ปามรู้แล้วทีนี้
ละต้มมันใช้เกลือน้ำตาลยายมาแต่ว่าปวดรู
<laughs> นี่ค่ะ
นี่ต้ม
สวยมากเลย เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นไม้นี่สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ต้มได้
ออกมาไม่ได้ค่ะ
มีกล้วยอยู่ เออ
<laughs> อะไรมันปีน มีเมียวเมียวเมียวด้วย
ยอไปว่านนี่มันไม่อึ้นเลย น่ากิน ไปตรงอึ้นว่า ไอ้นี่รับฝ่ายตรง
อ๋อทราบปะตง
ยู ไม่เออ
เชฟ เชฟกำลังทำ <laughs> อันนี้คือผู้ไทยทำค่ะ <laughs> อืม เวลาเขาต้มเทนี่ก็คือแบบนี้ใช่ไหมแม่
อืม
นะคะ
ว่านไปโลโตก็ได้แต่ว่าแม่จบปะนี้
อืมตอนนี้มัน ด้วย อืม น่ากินมากเลยค่ะ ปั๊มรู้งานแล้วทีนี้ปั๊มต้องเอามาไอ้เมย์ทำงานเยอะๆ
อันนี้ต้มไรกุ้งรส
<laughs> เอา
ต้มเตะไรกุ้ง
ต้มเท ค่ะ ต้มเทใส่เคยสักนิดนึงใช่ไหมคะ
อืมใส่เกยใส่อมเตียม
อืม ว้าว แล้วเราก็ต้มนะคะทุกคน
อันนี้ต้มไว้ทำน้ำจุกอันนี้
นี่
ปักนุ่มจีนก็ได้
อืม
เตือนี่อันปัดก็ได้ต้มกับกุ้งใส่เตะก็ได้แต่ว่าไม่กุ้ง
ผัดนะคะ อืม อันนี้เขาต้มนานไหมแม่
ต้มไม่นานเลยต้มไม่นานเนี่ยว่ามันนั่น ต้มนานนิด
อันนี้ต้มนานนะคะเพื่อนๆอันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันเป็นเหล็ก แล้วก็นั่นที่เมดองไว้ทำอะไรนะคะ นี่ ดองใส่โหลเรียบร้อย เดี๋ยวตอนเด็บเมนูเดี๋ยวเพื่อนๆคอยมาชมกันนะตอนเมทำเมนู